ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ เช่นเคยครับ มีวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมต้องแจ้งนิดนึงนะครับ เรื่องEP นี้ก็พิเศษเหมือนเดิมนะครับ ตลอดทั้งเดือนนะครับ ตลอดทั้งเดือนนี้นะครับ เพื่อสมทบทุนนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้นะครับ แจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้รับบริจาคนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่ได้รับบริจาคนะ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านร่วมทำบุญมาด้วยนะครับ ผมไม่ได้รับบริจาคนะ ต้องแจ้งพี่ๆนิดนึงนะครับ พี่ๆเช่าวัตถุมงคลกับผมก็เหมือนกับพี่ๆทุกท่านได้ร่วมทำบุญกับผมอยู่แล้วนะครับ ต้องแจ้งนะครับ เดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนกันหาว่าผมเปิดรับบริจาคอีกนะ ผมไม่มีเปิดรับบริจาคนะครับ พอดีมีพี่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านร่วมทำบุญมานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่เช่าวัตถุมงคลของผมนะครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ ของหายากๆนะครับ มาแบ่งปันราคาพิเศษเลยนะครับพี่ๆต้องแจ้งอย่างนี้ครับพี่ๆหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ เป็นพระเกจินะครับ เป็นพระเกจินะครับ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพระเกจิ น่าจะว่ารูปเดียวก็ได้นะครับ ในประเทศไทยที่ มีวัน เกิดกับวันมรณะวันเดียวกันนะครับ หลวงปู่ท่านเกิดวันที่ 5 มีนานะครับ และท่านก็มรณภาพวันที่ 5 มีนาปี 57 เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่างี้เป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับ ผมต้องบอกว่าวัตถุมงคลของท่านนี่เข้มขลังแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดครับ ช่วงนี้ร้อนแรงจริงๆนะครับพี่ๆมาครับพี่ๆมาเริ่มรายการแรกเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ รายการแรกนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ ผม นะครับได้มา2รายการนะครับ เป็นนะครับเหรียญเสมาเจริญพรนะครับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ปี 53 เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้าง 999 องค์นะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับพี่ๆนะเนื้ออัปปาก้าเดี๋ยวผมจะขึ้น การจัดสร้างให้ดูนะครับจำนวนนะครับนี่นะครับผมได้มา2ครับเดี๋ยวส่องความสวยนะพี่ๆนะ เนื้ออัปปาก้าเสมาเจริญพรครับ เจริญพรบนสร้างน้อยครับ จมูกสวยนะครับพี่ๆนี่นะครับดูความสวยนะครับ ด้านหลังพระพิฆเนศนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ครับโค้ดตอกชัดเจนนะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับประกันแท้ครับประกันแท้นะครับพี่ๆนะ มีมา2องค์นะครับพี่ๆผมมี2องค์นะครับ เดี๋ยวให้ชมอีกองค์นะครับ วันนี้พระเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวนะครับ ผมไปเร็วๆนะครับ นี่ครับ จมูกสวยทั้งสององค์นะครับ นี่ครับ นะครับ ปี53เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับนี่ดูนะครับนี่จุดตายนะครับ นี่นะครับของแท้ของเก๊มีแล้วนะครับของเก๊มี แต่ของเก๊สระอิจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับของเก๊สระอิจะไม่ชิดขอบนะ พี่ๆเป็นภูมิคุ้มกันได้นะครับของเก๊ผมเจอแล้วสระอิจะไม่ชิดขอบนะครับอันนี้ประกันแท้ ผมมีมา2รายการนะครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับหน้าเก็บนะครับสร้างน้อยนะครับเนื้ออัลปาก้าอันนี้ผมเปิดแบ่งปันที่องค์ละ นะครับนี่พร้อมใบคาถาเดิมเลยนะครับพี่ๆนะองค์ละ 1,000 บาทถ้วนนะครับพี่ๆ 1,000 บาทถ้วนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับนี่ครับ ที่อยู่นะครับเนี่ยไม่ใช่ที่อยู่ครับพี่ช่องทางการติดต่อนะครับ 0871361722 นะครับนี่นะครับแล้วก็แอดไลน์มาได้นะครับ รายการต่อไปครับนะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นเสมาแต่อันนี้เป็นรูปไข่นะครับเป็นเนื้ออาบาก้าเหมือนกันนะครับเสมาเจริญพรบนรูปไข่นะครับนานๆได้มาทีนะครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ นี่ครับประกันแท้นะครับเจริญพรบนนะครับรูปไข่มีองค์เดียวนะครับมีมาองค์เดียวด้านหลังเป็นเศรษฐีนวโกฏนะครับ สร้าง599นะครับเหรียญนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ นี่นะครับเศรษฐีนวโกฏครับ สวยๆนะครับ นี่ประกันแท้นะครับพี่ๆอ่ะ อันนี้ผมเอา900 บาทนะครับพี่ๆผมเอาแค่900 บาทนะครับมีเหรียญเดียวนะครับ การจัดสร้างหรือก็จำนวนการจัดสร้างผมจะขึ้นไว้ให้พี่ๆนะครับอันไหนที่ผมมีผมจะขึ้นไว้ให้หมดนะครับอ่ะผมเอา900 บาทนะครับเจริญพรบนเนื้ออัปปาก้านะครับหลวงปู่หงรูปไข่นะครับมีเสมากับรูปไข่นะครับ ปี53นี้สร้าง2รุ่นนะครับเจริญพรบน ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นะครับ นี่ครับ เป็น นะครับ รูปหล่อครับนี่หล่อหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญปี53เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขครับพี่ๆเป็นเนื้อซาตินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อซาตินนะครับสร้าง599องค์นะครับด้านหลังต่อด้านก้นนะครับต่อโค้ด นะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะนะครับนี่มีกิ่งนะครับนี่ต่อโค้ดนะชัดเจนเนื้อซาตินนะครับพร้อมกล่องเดิมพร้อมใบคาถาเดิมนะครับปี53นะครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับนี่ สวยเลยนะครับพี่ๆนะ เอาราคาสวยๆเลยครับเอา900 บาทครับเนื้อซาตินครับ แบ่งปันนะครับ900 บาทครับพี่ๆนะวัดเพชรบุรีปี53นะครับรุ่นเสา5นะครับปลุกเสกพิธีดีนะครับ พิธีเสา5นะครับนี่ครับ900 บาทครับพี่ๆ900 บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไปองค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นนะครับ เป็นสุดยอดวัตถุมงคลยุคต้นนะครับของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับปี41นะครับเป็นรูปหล่อนะครับ กิ่งนะครับรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับนี่นะครับให้ดูความสวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับมีกิ่งนะครับมีกิ่งนะครับ หล่อโบราณนะครับเดี๋ยวให้ดูความสวยของสององค์นะครับ กิ่ง นี่ครับเขย่ามีกิ่งมีเสียงครับเป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ นี่นะครับออกปี41นะครับ พิธีเดียวกับขุดสระนะครับพี่ๆหายากครับเป็นรุ่นประสบการณ์ด้วยครับรุ่นนี้นี่ดูความเก่านะครับ ดูความเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่หงษ์นะครับ นี่ครับวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ครับปี2541นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูความเก่านะครับเป็นหล่อโบราณนะครับการยุบย่นนะครับ ของโลหะนะครับ รุ่นนี้ผมเคยเปิด เอามาแบ่งแล้วนะครับองค์ละ 2,000 กว่าบาทนะครับพี่ๆท่านใดที่ได้กับผมไปองค์ละ 2,000 นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมเปิดแบ่งปันนะ ผมเปิดแบ่งปันราคาพิเศษนะครับวันนี้นะครับผมมี2รายการนะครับ ผมมีมา2องค์นะครับ วันนี้นะครับผมเอาองค์ละนะครับนะพี่ๆนะ นี่นะครับ กิ่งนะครับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่หงส์นะพรหมปัญโญนะครับรูปเหมือนนะครับปี 2541 นะครับรุ่นนี้นะครับหายากแล้วก็มีประสบการณ์แล้วนะครับอันนี้ผมเปิดแบ่งปันไปเลยนะครับองค์ละ นะครับ 1,500 บาทครับพี่ๆนะร่วมทำบุญ ถือว่าเผยแผ่บารมีหลวงปู่ 1,500 บาทต่อ1องค์นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้นะครับ รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับผมมีมา2รายการนะครับต่อไปครับนะ <coughs> ต่อไปครับ นี่เป็นสุดยอดวัตถุมงคลอีก1ชิ้นของหลวงปู่หงส์นะครับผมบอกได้เลยว่าหายาก นะครับหายากมากนะครับรุ่นนี้เนื้อสำริดโบราณครับ เป็นพระกิ่งเพชรสุรินทร์โป่งฟ้าครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อสำริดโบราณครับจัดสร้างแค่ 2,000 องค์นะครับปลุกเสก3วาระนะครับ ปลุกเสก3วาระนะครับต้องบอกว่าปลุกเสก3วาระนะครับ ใช้หลวงพ่อนะครับเพชรสุรินทร์นะครับ พุทธลักษณะหลวงพ่อเพชรสุรินทร์นะครับ พุทธลักษณะของกิ่งนะครับนี่นะครับโป่งครับจากด้านบนเศียรทะลุถึงก้นนะครับ ทะลุถึงก้นนะครับ นะครับ ออกเมื่อปีนะครับพี่ๆนะครับสร้างรุ่นแซยิดนะครับ ออกเมื่อปี 2555 นะครับ อุดมวลสารผงธาตุขันของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ ฝังกิ่งนะครับด้วยนะครับ เป็นกิ่งด้วยนะครับ เป็น ต้องบอกว่าครบสูตรเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาขอหลังไมค์นะครับ ราคาขอหลังไมค์แล้วกัน ตอนบ้านผมได้มา2องค์นะครับ ผมได้มา2องค์ ตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ปิดไป1องค์แล้ว เหลือ1องค์นะครับ พุทธคุณนะครับ กิ่งเพชรสุรินทร์โป่งฟ้านะครับ เนื้อสำริดนี้นะครับ พุทธคุณ ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็อุปสรรคตัดอุปสรรคทุกอย่างนะทำอะไรก็ลุล่วงอย่างกิ่งนะครับ นี่อย่างทะลุโป่งฟ้านี่เลยนะครับ ตามชื่อเลยของพระกิ่งรุ่นนี้นะครับ108ประการนะครับ ผมจะบอกว่ากิ่งรุ่นนี้ ประสบการณ์นะครับ เขาทดลองอันนี้ความเชื่อนะ เขาทดลองนะครับ ส่องนะครับ ตัดลุงได้นะครับพี่ๆอันนี้ตัดลุงได้นะครับส่องขึ้นฟ้าครับ การใช้กิ่งรุ่นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเช่าไปนะครับ พี่ๆนำกิ่งนะครับ ส่องขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็มองจากก้นของกิ่งเพชรสุรินทร์นะครับ มองทะลุขึ้นไปบนฟ้าแล้วอธิษฐานนะครับ พี่ๆอยากได้อะไรอธิษฐานจะสำเร็จลุล่วงนะครับ ตามที่พวกพี่ๆอธิษฐานได้เลยนะครับนะเนื้อสำริดนะครับ ปิดไปแล้ว1องค์ นะผมให้ดูความสวยนะ หายากครับ ผมบอกกันเลยหายาก ราคาขอหลังไมค์นะพี่ๆทำไมต้องหลังไมค์ ต่อรองกันได้นะบอกแค่นี้นะครับ ราคาพี่ๆเขาปิดไปนะครับ หลักพันนะครับ พันกลางๆนะครับเลข502ผมให้ดูเลขเลยนะครับ พันกลางๆครับ กิ่งเพชรสุรินทร์นะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยการจัดสร้างดีปลุกเสก3วาระนะครับ ความสวยงามพุทธศิลป์ดูเอาเองนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์นะพี่ๆนะ กิ่งดังนะครับ สนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์มี2องค์นะครับ ปิดไปแล้วองค์หนึ่งเหลือองค์หนึ่งนะครับนะพี่นะ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นะครับ อันนี้ผมก็มีมา2นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สุดยอดนะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะกิเป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะครับ รุ่นแรกของหลวงเป็นอันนี้หลวงปู่หงส์เป็นรุ่นแรกที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกนะครับ แต่ว่าที่โด่งดังก็คือเป็น เหรียญนะครับ เหรียญจอมสุรินทร์ของหลวงปู่ดุลนะ ราคาหลักหมื่น อันนี้หลวงปู่หงส์นะครับ แต่อันนี้เป็นเนื้อนวะ หลวงปู่หงส์ท่านปลุกเสกนะครับผมจะให้ชม ผมมี2เหรียญนะครับ กิ่งนี่ครับ เนื้อเหรียญนวะจอมสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ศาลหลักเมืองหลวงปู่หงส์เป็นเจ้าพิธีปลุกเสกนะครับ ผมให้ดูอันนี้เนื้อนวะนะครับ ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับ ให้ดูความสวยผมได้มา2เหรียญนะครับ นี่ครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะเจาะหูนะครับ เจาะหูแล้วมีห่วงนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะ จะตันนะครับความสวยนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับต่อโค้ดนะครับเนื้อนวะ มีผู้ใหญ่ใจดีปิดไปแล้ว1นะครับปิดไปแล้ว1เหลือ1นะครับอันนี้ผม เอามาชมไม่เฉยนะครับปิดไปแล้ว1เหลือ1นะครับพี่ๆอ่ะ ความสวยให้ดูนะครับราคานะครับ ราคาครับผมเปิดไว้ที่นะครับเนื้อนวะ นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 2,000 บาทนะครับเนื้อนวะหายากนะครับพี่ๆ 2,000 บาทนี่ราคาขนมเลย เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับไม่ใช่ทองแดงนะครับ 2,000 บาทครับมีพี่เขาปิดไปแล้ว1องค์นะครับเหลือ1องค์นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับนะ กิ่งนะครับไม่ใช่นะครับเหรียญนะครับเนื้อนวะนะครับเหรียญจรสุรินทร์หลวงปู่หงส์นะครับเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่ก็ว่าได้เลยนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป คลิปจะยาวนะ อ่ะ นี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับออกที่สุสานทุ่งมนนะครับอันนี้ก็หายากนะครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ นี่ครับ นี่ดูความสวยนะครับ นี่ครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ นี่ครับท้าวเวสหลวงปู่หงส์แท้ทันหลวงปู่แน่นอนครับตอกณเมติ นี่ ชัดเจนนะครับนี่อุดมวลสารด้วยนะพี่ๆนะ ครับท้าวเวสนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับ นี่ครับนะดูพุทธศิลป์นะครับหายากครับรุ่นนี้ออกปี46นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับสวยงามเนื้อสามกษัตริย์พร้อมกล่องเดิมนะครับ เนื้อสามกษัตริย์ผมเปิดที่องค์ละนะครับท้าวเวสนะครับเนื้อ 3K นะพี่ๆนะ 1,300 บาทพอเอาแบ่งๆเลยครับ 1,300 บาทนะครับ เนื้อสามกษัตริย์ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับพูดผีปีศาจนะครับ ดีนะครับขอได้นะครับไหว้รับนะครับผมบอก นะครับตามนั้นเลยนะครับตามนี้เลยนะครับพุทธคุณไล่พูดผีปีศาจได้นะครับเนื้อสามกษัตริย์นะ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป สุดยอดความหายากอีก1องค์นะครับอันนี้ได้มาองค์เดียวนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับต่อโค้ดนะครับเนื้อสามกษัตริย์หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ นี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับนี่ครับหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะส่องโค้ดให้ดูนะครับเนื้อสามกษัตริย์ ต่อโค้ดดอกไม้ด้วยนะครับ ต่อโค้ดดอกไม้ก็ว่าหายากแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหลังพระแม่ธรณีด้วยนะครับ นี่ครับ ประกันแท้แน่นอนนะครับ ดูหางเลข2นะครับ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับหายากผมเปิดที่ 1,500 บาทพอครับนะ รับเป็นกล่องคู่ไปเลยนะครับ ประกันแท้ทุกรายการครับนะครับพี่ๆประกันแท้ทุกรายการ ต่อไปครับเดี๋ยวคลิปยาวมากนะครับ ต่อไปนะครับพี่ๆอ่ะต่อไปผมเซตนี้ดีกว่าอ่ะ พิเศษเลยนะครับ สมเด็จนางพญาหลวงปู่หงกับชั้นหมากนะครับเป็น ยันห้านะครับเป็นชั้นหมากหลวงปู่กับสมเด็จนางพญาคู่นี้นะครับพี่ๆนะ แบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับขอบคุณที่พี่ๆให้ความไว้วางใจผมนะครับแล้วก็ได้ร่วมเช่าพระแล้วก็ร่วมทำบุญกับผมด้วยนะครับอ่ะคู่นี้ครับนางพญา หลวงปู่หงนะครับ แท้ทันนะครับ แล้วก็นี่ครับชั้นหมากหลวงปู่ผมคู่นี้ผมเอา500 บาทครับพี่ๆนะ อ่ะวันนี้วันเดียวนะครับอ่ะ นี่ครับประกันแท้นะครับ500 บาทท่านใดสนใจก็ปิดมานะครับติดต่อมาแล้วกันคู่นี้500นะครับต่อไปครับพี่ๆต่อไป นะครับ มืดมืดหน่อยนะครับฉากมืดๆนะพี่ๆนะอ่ะต่อไปครับพี่ๆพระยังเหลืออยู่อ่ะ เป็นเหรียญนะครับนี่ยอดนิยมนะครับของหลวงปู่ หนึ่งใน20 เหรียญยอดนิยมของหลวงปู่เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับ หลวงปู่ทวดหลวงปู่หงส์เป็นเหรียญ หยดน้ำพุทธซ้อนรุ่นเสาห้ามหาบารมีนะครับ รุ่นเสาห้ามหาบารมีนะครับเป็นหนึ่งใน20 เหรียญยอดนิยมของหลวงปู่นะครับ ประกันแท้นะครับเหรียญยอดนิยมด้วยนะครับ นี่อันนี้เก่าเดิมจากหิ้งนะพี่ดูผิวเลยนี่ ผิวเก่าเลยครับผิวเดิมจากหิ้งดูนะครับตากลมเลยนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่หงนะครับ นี่ครับผิวเดิมหิ้งผิวนี้หาไม่ค่อยยากเนื้อทองแดงนะครับหาผิวแบบนี้ไม่ค่อยเจอครับปกติจะออกเป็นทองแดงไปเลยนะอันนี้เป็น ตามความนานนะครับคือเก็บไว้บนหิ้งนะครับนี่ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับรุ่นเสาห้ามหาบารมีครับ นะครับรุ่นเสาห้ามหาบารมีครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับคมชัดนะครับ องค์นี้ครับนะเหรียญยอดนิยมนะครับดูตาของหลวงปู่แล้วกันนะครับนะ ประกันแท้ทุกรายการขอบตัดนะครับ นี่ครับ นะ นี่นะครับประกันแท้ทุกรายการนะครับที่อื่นเขาเปิด 2,000 กว่าหมดแล้วนะครับ นะเหรียญยอดนิยมอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมเปิดแบ่ง นะครับเปิดแบ่งวันเดียว นี่ขอบตัดนะครับบ้างตัด นี่ครับตัดฉีกแบบนี้แท้เลยนะครับดูง่ายสบายตานะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับพี่เหรียญหยดน้ำพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ วันนี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ วันนี้ผมเปิด 1,000 นะครับ800 บาทพอครับนะแบ่งปันนะครับสวยๆหิ้งหิ้งแบบนี้ครับ 1,800 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาต่อโค้ชชัดเจนนะครับหยดน้ำพุทธซ้อนหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นี่ครับอันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ ออกปี 44 นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับหลังพระนาคปกนะครับออกปี 2544 ครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ นี่ครับดูด้านหลังนาคปกชัดเจนนะครับ นี่ครับวัดเพชรบุรีนะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่นะ นี่ผมชัดนะครับทุกมุมมอง นะครับประกันแท้ทุกรายการนะครับดู หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ หายากปีลึกปี 44 ผมเปิด 1,500 บาทครับนะ องค์นี้นะครับหายากไม่ค่อยเจอนะครับ 1,500 บาทนาคปกนะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป นะครับนะ องค์นี้ครับนะ เหรียญแจกกฐินนะครับแจกกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างนะครับ สร้าง หลวงปู่ท่านมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้าง เป็นนะครับ เนี่ยนะครับสำนักสงฆ์เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับประวัติการสร้างนะแต่ทันหลวงปู่นะครับทันหลวงปู่นะครับ เหรียญแจกกฐินนะ ผมจะขึ้นประวัติให้นะครับนี่ต่อโค้ดณเมติเต็มใบหายากครับ หลังพระพรหมนะครับต่อโค้ดณเมติเต็มใบครับ นี่ครับหายากคมๆแบบนี้นะครับ ลมดำนะครับนี่ณเมติเต็มใบนะครับพรหมปัญโยนะครับ นี่ด้านหลังเป็นพระพรหมนะครับดูพระพรหมสวยๆนะครับ นี่ครับ57นะครับที่ระลึกงานกฐินเพื่อ สมทบทุนสร้างนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ประวัตินะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะประกันแท้แล้วนะครับ อ่ะแบ่งเลยนะครับ องค์นี้ ตอกเมติเต็มอย่างนี้เอาผมเอา500พอใครเร็วใครได้นะพี่ๆนะ500 บาทครับสนใจก็ติดต่อมานะครับอ่ะ นี่ครับ 0871361722 QR code นี้สแกนได้เลยนะครับพี่ๆนะต่อไปครับต่อไปนะสุดยอดแห่งความหายากเหรียญนี้ไม่เคยมีใครเอามาแน่นอนใน YouTube ผมบอกเลย เนื้ออัปปาก้าครับ นะครับเนื้ออัปปาก้าด้านหลังพระพุทธชินราชนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ นะส่องความสวยกันก่อนเอาปีลึกนะครับ ปี 2544 นะครับดูความสวย นี่ครับ นี่ครับประกันแท้ครับยันหลวงปู่นะครับพระครูปราสาทพรหมคุณนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ ปี 2544 นะครับสร้างจตุรมุขนะครับมรกต นะครับ นี่ครับดูด้านหลังครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้า นี่ครับพระพุทธชินราชนะครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของ ประเทศเรานะครับนะ นี่นะครับประเทศไทยครับพระคู่บ้านคู่เมืองสวยๆแบบนี้เลยนะครับหายาก นะพี่ๆนะ เอาองค์นี้นะครับแบ่งปันเลยนะครับ นะครับพี่ๆองค์นี้ผมเอาองค์ละ 1,000 ผมเอาองค์ละ 1,500 บาทพอครับพี่ๆอ่ะ 1,500 บาทพอครับท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะผมมีองค์เดียวนะคลิปนี้นะครับแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับพี่ๆ นะครับราคาหลังไมค์อีกราคานะครับแต่ราคาหน้าคลิปนะครับผมเปิดตามนี้เลยนะครับพี่ๆใครปิดหน้าคลิปก็โชคดีไปนะครับราคาหลังไมค์ก็ นะครับอันนี้ราคาแบ่งนะหน้าคลิปนะครับนะผมเอา 1,500 พอครับพี่ๆนะ 1,500 บาทครับสวยๆแบบนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0871361722 ครับอ่ะต่อไปครับพี่ๆต่อไปรายการสุดท้ายนอกสายนิดนึง1เหรียญนะครับ1เหรียญพอดีติดมาแต่ประกันแท้แน่นอน เสื้อเกาะเมืองเพชรบุรีครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี 2510 นะครับนี่แท้ทันหลวงพ่อแดงปลุกเสกนะครับนะ อายุ 89 ปีดูนะครับหลวงพ่อแดงนะครับดูเส้นหน้าผาก เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับพระครูวิราชนะครับหลวงพ่อแดงประกันแท้ครับ ขอบตัดจบ นะครับพี่ๆนี่ ตัดแบบนี้นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ นี่นะครับผมประกันให้นะครับ หลวงพ่อแดงครับ นี่ครับดูรอยต่อยันชัดเจนนะครับดูหูเหรียญ ดูรอยต่อยันชัดเจนนะครับยันประจำตัวหลวงของหลวงพ่อแดงนะครับ อันนี้ผมเปิดเลย นะครับท่านใดสนใจครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ แห่งเพชรบุรีเมืองเพชรเลยนะครับใครมีเหรียญพ่อแดงนี่สายเหนียวนะครับมือปืนไม่กล้ายิงนะครับใครห้อยพ่อแดงมือปืนไม่กล้ายิงนะครับผมบอกเลยนะครับ เล่าขานกันมานานนมมากนะครับสายเหนียวหลวงพ่อแดงครับแท้ทันหลวงพ่อแดง องค์นี้ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทท่านใดสนใจติดต่อมาราคา ถ้าอยากได้ต่อรองผมหลังไมค์ได้นะครับ 3,000 บาทแท้ทันประกันแท้ และนะครับประกันแท้หลวงพ่อแดงประกันแท้และประกันทันนะครับอ่ะหลวงพ่อแดงเทือกเกาะเมืองเพชรครับนะผมมีนอกสายอยู่1เหรียญท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันครับอ่ะ โอเคครับพี่ๆโอเคครับวันนี้ ครับ วันนี้ผมยุทธบารมีครับก็ มีพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่หงมาแบ่งปันนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตามาตลอดนะครับ ขอบารมีหลวงปู่นะครับอ่ะว่าคลิปนี้นะครับขอบารมีหลวงปู่นะครับ ให้พี่ๆทุกท่านนะครับปกปักรักษาพี่ๆทุกท่านที่เช่าวัตถุมงคลกับผมไปนะครับถือว่าร่วมทำบุญกับผมทุกๆท่านเลยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับมีเงินมีทองใช้ปราศจากทุกโศกโรคภัยต่างๆนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผมด้วยมานะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ